นี่กุ้งกะตัวใหญ่ๆ จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่ามาอีกแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องกิน กุ้งแช่น้ำปลาจ้า เย้ กุ้งสดๆ ล้างดีๆ เลยจ้ะ แช่น้ำโซดากับน้ำแข็งเนาะ ให้มันกรอบๆ อร่อย เนื้อแน่นๆ เลย แล้วก็ผักเครื่องเคียงของเราก็จะมีนี่จ้ะ ผักคะน้าเนาะ สาวสกลซื้อคะน้ามานี่เป็นต้นเลย นี่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะ แช่น้ำแข็งด้วย จะได้กรอบๆ เนาะ แล้วก็มีสลัดจ้ะ ในสวนตัวเอง แล้วก็มีแตง น้ำจิ้มก็ตำเองเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ ไผยังบ่กินข้าวกะมาแซ่บๆ กับสาวสกลเนาะ มาเลย จ้วงๆ เลย นี่กุ้งกะตัวใหญ่ๆ จ้ะ จิ้มน้ำจิ้มอีก กรอบๆ เลย กัดครึ่งเพราะว่า มันโตใหญ่นะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักได้หน่อย ต้องกินแกล้มผักหลายๆจ้ะ คะน้าเราเป็นต้นเลย กรอบๆอร่อยไม่ขมเลยคะน้าอร่อยมาก กะหล่ำซอย ว้าว น้ำจิ้มฉ่ำๆ เมี่ยงกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ ตัวใหญ่ๆ ใส่ผักสลัดของเราบ้าง โอ้ย สุดยอด ใครจะ น้ำลายไหลตามก็อนุญาตด้วยจ้ะ อนุญาตให้น้ำลายแตกตาม ตัวใหญ่จ้ะ แม่ค้าเพิ่นบ่มีตัวน้อยงวดนี่ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ สาวสกลก็อยาก ก็เลยต้องเอา คือมีขี้เกียจฮ้องนำเนาะ อยู่ในเฮือนก็มีขี้เกียจเข้ามาเนาะ จิ้มกับเผ็ดๆ แซ่บๆ เลยจ้ะ ตัวสุดท้าย ว้าย เผ็ดมาก <laughs> แต่ก็อร่อยมากเหมือนกัน สาวสกลกะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกล เดี๋ยวมื้อหลังสาวสกลพากินหยังกะ อย่าลืมติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆ ผู้นี้แหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ถ้ากินบ่เรียบร้อย กินบ่สวยงามกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย